กลับมาแล้วนะครับในช่วงนี้มากันต่อกับเมาส์มันคันปากและที่อยู่ด้านหน้านี้กับ เอส เอส Coffee Plus นะคุณผู้ชมนะครับเป็นกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะใครอยากจะดูแลสุขภาพสายออกกำลังกายกินได้ดีคูณสองแต่ไม่ออกกำลังกายก็กินได้และแถมไม่อ้วนอีกด้วยนะครับจะทำให้ร่างกายคุณเผาผลาญที่ดีเพราะมี L-Carnitine รวมถึงเลือดไหลเวียนดีนะฮะเป็นสารสกัดจากโสมและ L-Carnitine อ๋อเผาผลาญไขมันพูดไปแล้วนะและออฟ soy protein อีกอันหนึ่งคือ soy protein นะครับตัวนี้จะช่วยทำให้กระดูกเราเนี่ยหรือกล้ามเนื้อเราเป็น muscle ที่ชัดนะไอ้ที่แบบย่อยๆย้อยๆหรือพุงห่วงยางพุงหมาน้อยเนี่ยนะฮะเออไม่มีแน่นอน อย่างที่บอกว่าทำไมคนออกกำลังกายคูณสองหรือไม่คุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้ไม่มี soy protein และความหวานก็ใช้หญ้าหวานและเผาผลาญก็ดีคุณเคยได้ยินคำว่าเวย์โปรตีนไหมคุณตัวเนี้ยคุณมาแบบทดลองในการกินโปรตีนแบบในรูปแบบกาแฟอ่ะมันดีมากเพราะมี sun fiber ด้วยกักไขมันไอ้ถั่วขาวก็อยู่ในนี้ช่วยทำให้แบบว่าไอ้ดูดซึมแป้งน้ำตาลไม่ดูดอีกนะฮะก็ไม่อ้วนอีกนะฮะแนะนำเลยคุณผู้หญิงก็ทานได้คุณผู้ชายถามว่าอยากทานได้มันก็ทานได้แหละลองซื้อไปดูนะฮะวันนี้หนึ่งกล่องเนี่ยก็ราคาไม่แพงครับสามร้อยห้าสิบบาทเองนะเดี๋ยวโปรขึ้นเลยนะจอแล้วให้โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราเลยก็ซื้อไปเลยสามกล่องให้อีกหนึ่งกล่องเป็นสี่กล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจกับ เอส เอส Coffee Plus ก็รีบโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ เอส เอส Coffee Plus จ้า มาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเผยค่าตัวดีเจมะตูมไปเดินแบบต่างประเทศเดินตามความฝันนั่นเองนะครับตั้งใจโอ้โหลงทุนฟิตหงฟิตหุ่นลดน้ำหนักนะฮะก็ถือว่าหล่อเลยอะดูแลตัวเองออกกำลังกายอย่างหนักอะสำหรับนะฮะดีเจมะตูมของเราให้โอกาสกับตัวเองได้ไปเฉิดฉายบนรันเวย์ต่างประเทศร่วมเดินแบบในงานนะฮะ Seoul Fashion Week นะฮะที่น่าจะเป็นเกาหลีนะครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะออกมาชี้แจงว่างานนี้เจ้าตัวไม่ได้ซื้อหรือว่าจ่ายเงินเพื่อไปเดินเลยนะบอกว่าสิ่งที่ต้องเสียก็คือค่าตั๋วเครื่องบินที่พักที่อยู่ที่กินเท่านั้นเองพร้อมฝากทิ้งท้ายว่าเขาซื้อตูมครับตูมไม่ได้ซื้อเขาเออล่าสุดนะฮะดีเจมะตูมยังได้มีการเปิดเผยว่าการที่ทำแบบที่เกาหลีถือเป็นแบบการเดินแบบครั้งที่สองนะฮะในชีวิตเลยที่ทำมาต่อจากงานเดินแบบที่เวียดนามส่วนเรื่องรายได้งานนี้มะตูมได้ค่าตัวเดินแบบเพียงแค่ แปดพัน บาทแต่ที่ทำเพราะสานฝันกับสิ่งที่ชอบตั้งแต่เด็กและอยากจะพัฒนาตัวเองทั้งหุ่นและก็ฝีมือจนได้ไปร่วมงานแบบ แบบว่าระดับมัน international เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลกนะฮะและค่าตัวเดินแบบครั้งนี้มะตูมก็ยังได้นำไปซื้อของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้กับผู้ที่มีพระคุณอย่างดีเจมดดำอีกด้วยนะจ๊ะก็เอามามอบให้กันไปนะฮะค่าตัวก็คือ แปดพัน บาท ก็ไม่รู้หรือเปล่านะครับว่าในกรณีของเมื่อวานเนี่ยที่มีเพจเพจหนึ่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานสิเหมือนว่าสองวันก่อนเนาะ ว่าแบบมีคนนู้นคนนี้ออกมาพูดถึงไปเดินแบบไปจ่ายตังค์จะเป็นดีเจมะตูมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ดีเจมะตูมบอกแล้วว่าเขาซื้อตูมครับตูมไม่ได้ซื้อเขานะฮะอ่าก็ถือว่าเป็นการ จะแก้ข่าวไปอ้อมๆหรือเปล่าหรือเอามาพูดถึงเรื่องเพราะว่าประเด็นเรื่องนี้เขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครนะเออที่บอกตอนนั้นนะฮะอ่าองค์ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันแต่พอมาเห็นวันนี้อ้าวเป็นดีเจมะตูมหรอที่ไปเดินแบบที่เกาหลีเพราะว่าอย่างนั้นก็บอกไปเดินแบบที่เกาหลีด้วยก็ไม่รู้เป็นคนนี้หรือเปล่านะครับอ่ะแต่ดีเจมะตูมย้ำนะฮะเขาซื้อตูมครับตูมไม่ได้ซื้อเขานี่นะฮะไปดูนี่ดีกว่าครับเจดเจดพิพัฒน์นะฮะอ่าโดนทัวร์ลงอีกครั้งแล้วล่ะบอกสื่อแบบนี้หลังบอกว่าผมเป็นคน unfollow วิว วรรณรทเองนะฮะเออปิดฉากรักสี่ปีนะฮะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่จิ้นที่เปลี่ยนมาเป็นคู่จริงอย่างเจดเจดพิพัฒน์และก็วิว วรรณรทนะฮะโดยสาววิวเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าจบกันด้วยดีซึ่งเธอเอง unfollow ไอ จี เจดเพราะต้องการรักษาแผลใจตัวเองไม่มีมือที่สามแน่นอนนะฮะซึ่งตอนนี้เจดก็ได้ unfollow วิวกลับแล้วเช่นกันล่าสุดครับเจดได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่ unfollow ว่าผมว่ามันก็เป็นการทำอะไรให้มันชัดเจนมั้งครับในตอนนี้นะฮะงานนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตได้ยินสัมภาษณ์แบบนี้เฮ้ย ไม่ได้สิทำไมเจดมาพูดแบบนี้คนบอกว่าร้ายนะสงสารน้องวิวบางคนบอกว่าแรงอ่ะออกตัวแรงมากขอให้วิวเจอคนดีๆนะบางคนบอกว่าอีกสักพักแฟนใหม่น่าคุ้นจังนะครับบางคนบอกว่าการเลิกฟอร์เนี่ยเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอครับบางคนบอกเคยชอบมากเชียร์ถึงขั้นอยากให้แต่งงานกับวิวเลยแต่พอรู้เรื่องบางเรื่องแล้วเนี่ยขนาดไม่มีใครเนี่ยโอ้ไม่ได้ทะเลาะก็ยังขนาดนี้เลยนะเขาทะเลาะจะขนาดไหนบางคนบอกคนเราเนี่ยเวลาหมดใจมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินนะครับอืมอ่ะ ก็ทำไมอ่ะ ให้บอกว่า unfollow หรอ เขาก็บอกว่าต้องการความชัดเจนไหม อย่างสาววิวยังก็บอกว่า unfollow แล้วเลยเพื่อรักษาแผลใจ หนุ่มเจดก็ต้องบอกว่าโอเค unfollow เพื่อความชัดเจนอะไรมากยิ่งขึ้นซึ่งเขาเลิกกันแล้วนะซึ่งเขาเลิกกันแล้วเขาบอกว่าไม่มีมือที่สามโอเคจบไม่มีมือที่สามแต่ถ้าหลังจากนี้เขา unfollow ไปแล้วเขาไปมีแฟนใหม่เขาเปิดตัวไม่จะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นคนในวงการหรือนอกวงการก็แล้วแต่ ก็ไม่ควรจะไปทัวร์ลงเขาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแฟนใหม่วิวหรือแฟนใหม่เจดอันนี้พูดถึงอนาคตนะเขาอาจจะไม่มีก็ได้ครองโสดไปอีกสิบปียี่สิบปีก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถ้าเขาเปิดตัวก็คือไม่มีใครควรว่าใครอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าสถานะเขาจบไปแล้วเออประมาณนี้แต่ว่า ชาวเน็ตจะเป็นจำพวกที่แบบว่าพอเปิดตัวแฟนใหม่ปุ๊บบอกอ้านี่เลยมือที่สามใช่ไหมที่ทำให้เขาเลิกกันอ่ะไปลงอีกคนนั้นอีก มือที่สามใช่ไหมไปลงไปด่าไปทัวร์ไปด่าเขาอีกนะโดยที่คนนั้นบางทีบอกฮะอะไรวะเขาอาจจะมาเริ่มคุยหรือเริ่มสานสัมพันธ์เนี่ยหลังจาก เขาเลิกกันก็ได้แล้วก็มีดาราบางคู่อาจจะเลิกกับคู่นี้แล้วก็ไปได้กับเพื่อนที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานก็พัฒนาเป็นแฟนก็มีนะฮะอย่างเช่นไบร์ทนรภัทร นะแต่เขายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะไบร์ทนรภัทรเมื่อวานเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วนี้ก็เริ่มที่จะมีการอ่ะแน่นอนศึกษาดูใจแต่ยังไม่ขยับขยายกันเป็นแฟนยังเป็น friend zone อยู่แค่นั้นเองเรื่องนี้เรื่องง่ายมากเขาไม่ได้เป็นมือที่สามฉะนั้นไม่ต้องไปทัวร์ลงไม่ต้องอะไรเยอะมากนะเดี๋ยวก็ พอเขาเอาเรื่องเอาความมันก็จะแย่มาอีกนะครับแต่คอมเมนต์ได้ในพื้นฐานที่มีความเหมาะสมก็แล้วกันนะจ๊ะนะฮะอ้าวเอาหมดแล้วเหรออ่ะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพักเบรกกันก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ เอส เอส Coffee Plus นะฮะพอเรื่องเลิกเลิกลาลากันไปเนี่ยเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคนมันเลิกกันคนหมดใจล้างยังไงก็ไปอยู่ดี <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคู่เจกับวิวนะขอบคุณ เอส เอส Coffee Plus ดีกว่าดีคุณผู้ชมกล่องนี้เลยครับกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่จะดูแลสุขภาพให้ร่างกายคุณดีขึ้นครับมีสารสกัดจากถั่วขาวแอลคาร์นิทีนโสม soy protein และใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลทานไปแล้วไม่อ้วนทานไปแล้วไม่มีแป้งไขมันส่วนเกินพุงไม่ห้อยพุงไม่ย้อยอย่างแน่นอนและ muscle ร่างกายแข็งแรงยิ่งด้วยนะ คนออกกำลังกาย ทานกาแฟได้ไม่ต้องกลัวอ้วนนะเพราะตัวนี้จะทำให้คุณแข็งแรงยิ่งขึ้นแต่ถ้าคนขี้เกียจแต่อยากผอมก็ตัวนี้ก็ช่วยคุณได้อีกเช่นเดียวกันเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเผาผลาญแล้วก็ burn ดียิ่งขึ้นนะครับด้วย L-Carnitine เนาะนะฮะวันนี้หนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบห้าซองด้วยกันครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเลยซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอนี้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกกันก่อนนะฮะช่วงหน้าอ่ะโรเซ่แบ็คพิงค์ครับเป็นสมาชิกคนเดียวที่ต่อสัญญากับ วาย จี แล้วที่เหลือไปไหนยกเลิกสัญญาและแบ็คพิงค์จะมีอยู่ต่อหรือไม่เดี๋ยวว่ากันและรวมถึงกรณีของลิซ่ากับครูไพบูลย์ฉันงงมากเรื่องนี้มายังไงเดี๋ยวว่ากันช่วงหน้าพักเบรกกูเดียวจ้ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ